สวัสดีครับ วันนี้มีดอกไม้พิเศษชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อว่าดอกสิรินธรวัลลีครับ อันนี้นะครับเป็นดอก ที่บานวันแรกนะครับ ก็บาน มาไม่มี ลองดมดูไม่มีกลิ่นหอมนะฮะ จะเห็นว่ามีดอกตูมค่อนข้างจะเยอะนะครับนี่นะฮะ นี่ครับ แล้วก็ ดอกที่ผมพูดถึงนั่นนะฮะ เป็น5ดอกที่บานในวันแรกนี่ฮะ ทางด้านข้างนะครับนี่ ดอกตูมนะครับ ทำไมถึง เป็นดอกไม้พิเศษล่ะครับ ก็ว่า ก็ตั้งชื่อตาม สมเด็จพระเทพนะฮะ เดิมทีเดียวเป็น มันอยู่ในตระกูลพวกชงโคนะฮะหรือบูฮีเนียแต่ตอนนี้เปลี่ยน ชื่อสกุลแล้วนะครับ เดี๋ยว ชื่อสกุลชื่อ ฟา เดี๋ยวผมเขียนให้ดูแล้วกันนะฮะว่า เดี๋ยวจะบอกชื่อผิดไปนะครับ ก็เป็นไม้เถานะฮะ เป็นไม้เถาเลื้อยนะครับพวกนี้นี่ฮะ นี่ให้ดูใบนะครับใบของมันนะครับ นี่เป็นลักษณะของใบนะครับ ใบ นี่ก็เป็นดอกนะฮะ แล้วก็ พวกดอกพวกนี้มันจะติด เมล็ดแล้วติดฝักนะฮะได้ง่ายนะครับ ติดฝักแล้วก็ มีเมล็ด เราก็ขยายพันธุ์โดยการ เอาเมล็ดไปเพาะนะครับก็จะขึ้นเป็นต้นง่ายๆนะครับ สิรินธรวัลลีนะครับเป็น ดอกไม้ ประจำจังหวัดบึงกาฬนะครับ เดิมทีเดียวเนี่ยที่พบโดยดร.ชวลิตนิยมธรรมนะครับ จาก หอพันไม้กรุงเทพเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2538 นะครับที่ภูทอกน้อยนะครับ ที่เมื่อเดิมทีเดียวเป็น จังหวัด หนองคายแต่ว่าปัจจุบันนี้ พื้นที่เหล่านั้นก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดบึงกาฬไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิรินธรวัลลี ก็เลยกลายเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดบึงกาฬไปนะครับ ชื่อพื้นเมืองของ ต้นไม้ต้นนี้ฮะ ชื่อว่าแสนพันนะครับ ชาวบ้านรู้จักกันในนามแสนพันแล้วต่อมาก็เรียกว่าเป็น32ประดงนะฮะประดงก็คือพวกโรคผื่นคันทั้งหลายลมพิษทั้งหลาย ครับ โดยเจ้า ไม้ชนิดนี้ มีฤทธิ์ในการยับยั้งนะฮะ พวกโรคต่างๆเหล่านั้นนะครับ ก็จะเห็นว่าที่เป็นเถานะฮะ เป็นเถาของ12ประดงหรือว่าเจ้าต้นสิรินธรวัลลีนี่นะครับเนี่ยครับ ที่ใบนะครับ ลักษณะของใบ ให้ดูลักษณะของใบ ด้านท้องใบนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็ได้รับ ต้นนะฮะหรือว่าต้นอ่อนเนี่ยฮะ มาจากจังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็เอามาลองปลูกดูแค่3 ปีก็ มีดอกแล้วครับ ที่ปลูกมา หลายปีแล้ว7 หรือ 8 ปีแล้วนะครับนี่ฮะก็ มีดอกตลอดแล้วก็ มีผลคือมีเมล็ดก็แพร่ ให้เพื่อนเอาไปปลูกได้หลายต้นแล้วนะครับ ก็เป็น พันไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่ ถ้า มีที่ให้เขาเลื้อยนะครับ ก็อยากจะให้ปลูกนะครับเป็น ต้นไม้ พิเศษอีกชนิดหนึ่งที่ควรจะมีไว้นะครับ สิรินธรวัลลีครับ